สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆชาวราศีมีนสู่ Tarot Therapy by Tey นะคะ วันนี้ค่ะมาพบกับเตยนะคะ กับ Tarot Therapy ในช่วงของเดือนเมษายน สองห้าหกห้า นะคะ เพื่อนๆชาวราศีมีนค่ะ หรือเพื่อนๆที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ไปจนถึง ยี่สิบ มีนาคมนะคะ ค่ะวันนี้นะคะ เรามีสปอนเซอร์เข้านะคะ แหวนเพชรค่ะ น้ำงามนะคะ มีใบเซอร์รับรองด้วยนะคะ จาก Glam and Co นะคะ ราคาดีนะคะ เพชรงามนะ เดี๋ยวใส่ให้ดูนะคะ หรูหราไฮโซเลิศมากนะคะ แล้วแถมยังมีบริการผ่อนชำระได้ด้วยนะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากจะเก็บเงินนะคะ หยอดกระปุกนะคะ เดือนละ สองพัน สามพัน นะคะ สามารถที่จะเอ่อสะสมเก็บแต้มไปได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะได้เป็นของมีค่าสวยๆงามๆแบบนี้ด้วยนะคะ สามารถติดตามนะคะ Instagram นะคะ หรือ Facebook นะคะ Glam and Co Jewelry นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ โอเค ขายของเสร็จแล้วนะคะ เราก็ <laughs> มาต่อกันด้วยเรื่องของดวงชะตาของชาวราศีมีนกันนะคะ เรามาดูกันที่ภาพรวมนะคะ ด้วยไพ่ Moonology ให้กับชาวราศีมีนค่ะ ในช่วงของเดือนเมษายน สองห้าหกห้า นะคะ ชาวราศีมีนคะ ดวงชะตาของคุณเป็นอย่างไรนะคะ ขอ Moonology หนึ่งใบค่ะ ไพ่บอกว่า Have faith in your dreams ค่ะ สำหรับชาวราศีมีนนะคะ อะไรก็ตามนะคะ ที่คุณมุ่งหวังตั้งใจนะคะ มันถึงเวลาแล้วนะคะ ที่คุณจะซื่อสัตย์กับสิ่งที่คุณต้องการในชีวิตนะคะ แล้วก็ลงมือทำมันด้วยความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะเอ่อขอให้คุณเชื่อมั่นแน่วแน่ในสิ่งที่คุณฝันและอยากจะทำนะคะ อะไรก็ตามค่ะ คุณจะทำสำเร็จ แล้วก็มีโอกาสที่จะสำเร็จในเดือนเมษายนนี้ด้วยนะคะอืมอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องคิดทบทวนนะคะ ว่าอะไรคือสิ่งที่คุณต้องการในชีวิตนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะคะ ในส่วนของไพ่ทาโร่ค่ะ ขอไพ่ทาโร่นะคะ ให้กับชาวราศีมีน ลัคนามีนค่ะ ในช่วงของ เดือนเมษายนนะคะ สองห้าหกห้า ดวงชะตาของชาวราศีมีน ลัคนามีนเป็นอย่างไรนะคะ การงานการเงินความรักความสัมพันธ์ของทุกสถานะของชาวราศีมีนเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เรามาดูกัน โอเค มาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกที่ชาวราศีมีนได้นะคะ โอ้ Ace of Wheels นะคะ ช่วงนี้นะคะ น่าจะการเงินดีเชียวนะคะ มีเรื่องของการลงทุนนะคะ เรื่องของการได้รับโชคเป็นเรื่องตัวเงินนะคะ ใครที่รอคอยในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ หรือในเรื่องของการสร้างฐานะความมั่นคงให้กับชีวิตและเรื่องของความรักนะคะ ช่วงนี้ก็คงจะเป็นไปได้ด้วยดีเลยนะคะ อืม มีการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆด้วยนะคะ Page of Wands นะคะ โอ้โห Page of Wands ก็มา เอ่อ Page of Wheels นะคะ ขอโทษค่ะ Knight of Swords นะคะ Three of Wands ค่ะ Four of Wheels นะคะ Hierophant ค่ะ King of Swords นะคะ Four of Cups ค่ะ ปิดท้ายด้วย The Moon นะคะ สำหรับชาวราศีมีนนะคะ ที่ผ่านมานะคะ น่าจะ ลืมนะคะ <laughs> บกพร่องในเรื่องของการเข้าหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ธรรมะ ทำบุญ สวดมนต์นะคะ เอ่อ อาจจะไกลห่างผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ครูบาอาจารย์ไปสักนิดหนึ่งนะคะ หรือว่าขาดสติความรอบคอบในการใช้ชีวิตนะคะ อันนี้นะคะก็อาจจะทำให้ตัวคุณน่ะ อืม ถึงแม้ว่าจะดูมีความก้าวหน้าในชีวิตการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นน่ะ แต่เตยคิดว่าตัวคุณขาดความใจเย็น แล้วก็ในเรื่องของการมีสติทบทวน เอ่อ ในสิ่งที่คุณตัดสินใจนะคะ อาจจะมีความประมาทพลั้งเผลอไปบ้างในเรื่องของการใช้ชีวิตที่ผ่านมานะคะ อืม ประมาณนี้นะคะ หรืออาจจะขาดแบ็กอัพนะคะที่ดีนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ชี้แนะแนวทางคุณนะคะ ในการดำเนินชีวิตนะคะ ในตอนนี้ค่ะ เหมือนกับว่าคุณกำลังเริ่มต้นอะไรด้วยตัวเองนะคะ มีการลงทุนนะคะ มีการก่อร่างสร้างตัวนะคะ ถึงแม้ว่าหนทางเนี่ยมันจะค่อนข้างมีอุปสรรคนะคะ ยากเย็นนะคะ อาจจะขาดการ support ที่ดีเนี่ยแหละนะคะ จากผู้หลักผู้ใหญ่ที่เมตตาคุณนะคะ หรืออาจจะมีปัญหากับหัวหน้าลูกน้องนะคะ ในตอนนี้นะ ก็ระวังในเรื่องของคำพูดคำจาความหัวร้อนรุนแรงนะคะ เอาไว้ด้วยนะคะ มันอาจจะกระทบกับคุณในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ ในสิ่งที่คุณกำลังเริ่มต้นอยู่ในตอนนี้นะคะ ให้ระวังตรงนี้ด้วยนะคะ บางคนบางท่านนะคะ อาจจะมีเรื่องของการเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ งานใหม่นะคะ หรือเรื่องของงานเสริมนะคะ ก็เพื่อที่จะสร้างอนาคตนะคะ ความมั่นคงให้กับตัวคุณเองอะค่ะ ตอนนี้นะคะอาจจะต้องศึกษาอย่างจริงจังก่อนนะคะ ไม่จำเป็นต้องรีบร้อนที่จะลงเงินตัว เอ่อ ลงเงินก้อนใหญ่นะคะ หรือรีบร้อนใจร้อนกับสิ่งที่เป็นไอเดียของคุณนะคะ เอ่อ ช่วงนี้ขอให้ศึกษามันอย่างถ่องแท้นะคะ แล้วพร้อมก็ค่อยลงมือทำนะคะ กลับมาคิดทบทวนกับตัวเองอีกทีหนึ่งนะคะ ว่า เอ่อ คุณต้องการอะไรในชีวิตนะคะ แล้วก็คุณถนัดสิ่งไหน คุณชอบสิ่งไหน คุณมี passion กับสิ่งไหนนะคะ ให้ศึกษาแล้วก็ลงมือทำกับสิ่งนั้นนะคะ มันถึงจะ เอ่อ ปังมากที่สุดสำหรับตัวคุณนะคะ อืม ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ สำหรับคนโสดเนี่ย เตยมองว่าคุณค่อนข้างที่จะปิดใจเลยนะคะ เอ่อ เหมือนกับว่าในตอนนี้ถ้าเกิดว่าคุณ ศึกษาเรียนรู้เปิดใจให้ใครเนี่ยดูแล้วจะไม่ใช่คนที่ตรงสเปคนะคะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของทัศนคติที่ไม่ตรงกันด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นในตอนนี้คุณค่อนข้างที่จะโฟกัสในเรื่องของตัวเองมากกว่านะคะ เอ่อ อาจจะมีพูดคุยบ้างนะคะ มีไปเดทบ้างนะคะ แต่ดูแล้วอาจจะยังไม่ค่อย work เท่าไหร่ ไม่น่าจะเป็นจังหวะที่ดีนะคะ สำหรับชาวราศีมีนในช่วงนี้นะคะ อ้อ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ชาวราศีมีนนะ อาจจะต้องระวังในเรื่องของการขับรถนะคะ อุบัติเหตุนะคะ จากการเดินทางนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็อาจจะเป็นในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกับใครสักคนหนึ่งนะคะ อาจจะนำไปสู่เรื่องของการขึ้นลงขึ้นศาลคดีความกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ระวังแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีสติด้วยนะคะ สำหรับชาวราศีมีนนะ ในเรื่องของคนที่มีคู่นะคะ ก็อาจจะมีในเรื่องของการที่ เอ่อ อยากจะสร้างรากฐานของความสัมพันธ์ให้มั่นคงนะคะ อาจจะมีเรื่องของการคิดที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ใน step ต่อไปนะคะ หรือมีเรื่องของการที่ เอ่อ อยากจะให้ของมีค่านะคะ หรือ เอ่อ ชวนกันไปพัฒนาความสัมพันธ์ด้วยกิจกรรมอะไรใหม่ๆนะคะ แต่เตยมองว่า ตอนนี้คนรักของคุณเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะมีอารมณ์ที่หงุดหงิดนะคะ เขาอาจจะมีปัญหาส่วนตัวที่ค่อนข้างจะเยอะรุนแรงนะคะ หรืออาจจะเป็นเรื่องของปัญหาเรื่องของ หัวหน้านะคะ ลูกน้องนะคะ คดีความอะไรต่างๆ ตรงนี้เขาอาจจะยังไม่พร้อมนะคะ เพราะฉะนั้นในตอนนี้เนี่ยเตยอยากจะให้คุณเนี่ย เอ่อ ให้กำลังใจเขาให้มากนะคะ การสื่อสารในช่วงนี้อาจจะ อื ต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยกันมากขึ้นนะคะ เอาใจเขามาใส่ใจเรานะคะ แล้วก็พยายามที่จะ เอ่อ หนักแน่นมั่นคง มั่นคงซึ่งกันและกัน ให้กำ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ ขอโทษนะคะ ลิ้นค่อนข้างที่จะพันกันสักนิดนึงนะคะวันนี้ เอ่อ คิดว่าน่าจะมีในเรื่องของการที่จะชวนกันไปท่องเที่ยวเดินทางนะคะ หรือว่าทำกิจกรรมใหม่ๆนะคะ ก็จะทำให้ความรักความสัมพันธ์เนี่ยสดใสมากขึ้นนะคะ อืม ตรงตอนนี้เนี่ยถ้า เอ่อ จะเผชิญหน้านะคะ ก็เตยมองว่าพยายามที่จะเลือกพูดคุยกันในสิ่งที่ดีๆจะดีที่สุดนะคะ เพราะว่าตอนนี้เขาค่อนข้างที่จะหัวร้อนจริงๆนะคะ ถ้าจะเดินทางไกลก็อย่างที่บอกไปนะคะ เรามาระวังในเรื่องของอุบัติเหตุไว้ด้วยนะคะ อ่า เรามาดูกันนะคะ ในส่วนของเดือนเมษายนนะคะ แนวโน้มเป็นอย่างไรบ้างนะคะ Page of Wheels นะคะ Four of Wheels ค่ะ Four of Cups แล้วก็ The Moon นะคะ ช่วงเดือนเมษายนเนี่ย เป็นช่วงที่คุณกำลังจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในชีวิตนะคะ การเงินการลงทุนนะคะ การสร้างรากฐานความมั่นคงให้กับชีวิตคุณนะคะ ตรงนี้เนี่ยอาจจะทำให้คุณคิดหนักในเรื่องของค่าใช้จ่ายการลงทุนนะคะ บัญชีนะคะ การเก็บออมนะคะ ตรงนี้เนี่ย อาจจะทำให้คุณเนี่ยหมดพลังหมดไฟไปได้เลย เพราะว่าเงินเก็บที่มีอยู่เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะอยู่ในตัวเลขที่จำกัดนะคะ อาจจะใช้จ่ายอะไรตามอารมณ์ไม่ได้นะคะ เอ่อ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของการนอนหลับพักผ่อนน้อยนะคะ การคิดเยอะคิดมากนะคะ ก็พลอยที่จะทำให้เรื่องของความรักความสัมพันธ์หรือความสุขส่วนตัวเนี่ย มันลดน้อยถอยลงไปในช่วงของเดือนเมษายนด้วยนะคะ อาจจะเจอในเรื่องของภาวะของความเครียดจากสิ่งแวดล้อมที่ไม่ค่อยดีนะคะ สังคมการทำงานนะคะ เพื่อนฝูงนะคะที่ เอ่อ เป็นพิษนะคะ toxic ซึ่งกันและกันนะคะ ก็ เอ่อ ขอให้หลีกเลี่ยงออกมานะคะ แล้วใช้เวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้นนะคะ อย่างที่ เอ่อ เป็นคำแนะนำนะคะ Hierophant นะคะ อาจจะมีในเรื่องของการสวดมนต์ทำบุญเข้าหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าหาธรรมะมากขึ้นนะคะ จะทำให้จิตใจของคุณเนี่ยผ่องใสนะคะ อืม ในเรื่องของอ่ะการเงินนะคะ ถ้าคุณคิดที่จะเก็บออมในตอนนี้นะคะ อย่างที่บอกเลยนะ แนะนำเลยค่ะ <laughs> เข้า เข้ากันขายของอีกแล้วนะ เออ ออมเพชรได้นะคะ ออมเพชรออมทองนะคะ ก็ดูเป็นสิ่งที่ดีนะคะ อ๋อ ถ้าใครถนัดออมทองนะคะ ก็ลองศึกษาดูนะคะ อ๋อ มันสามารถที่จะสร้างรายได้นะคะ หรือเพิ่มมูลค่าในตัวมันเองได้ในอนาคตเนี่ย ก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่ ในระยะยาวที่คุ้มค่านะคะ สำหรับชาวราศีมีนนะคะ จะได้ไม่ต้องเอาเงินเนี่ยไปเสียในส่วนอื่นที่มันฟุ่มเฟือยนะคะ สำหรับความรักนะคะ คนโสดค่ะ คนโสดเนี่ยอาจจะ อืม เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งกันเลยทีเดียวนะคะ ช่วงเดือนเมษายนเนี่ยเตยมองว่าคุณจะปิดใจไม่อยากไปเดทกับใครแล้วนะคะ มีการตัดสายทิ้งบล็อกไลน์กันไปนะคะ ทนอยู่อย่างเหงาๆดีกว่าไปเดทกับเขาที่ไม่มีใจ <laughs> ประมาณนี้นะคะ มีความคมนิดนึงนะคะ เอ่อ คุณน่าจะทนเหงามากกว่านะคะ ที่จะเอ่อไปโฟกัสในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เพราะว่าตอนนี้คุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจแล้วแหละนะคะ ที่คุณจะเก็บออมนะคะ สร้างตัวเงินสร้างอนาคตของตัวคุณเองนะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของชีวิตคู่ราศีมีนช่วงเดือนเมษายนไม่เด่นนะคะ แต่ เอ่อถ้าคุณกลับมาโฟกัสตัวเองได้เนี่ยเตยมองว่าน่าจะเป็นผลดีกับตัวคุณมากๆเลย แล้วอย่างที่บอกไปนะคะ เอ่อในเรื่องของการทำบุญเสริมดวงคนโสดนะ แต่คิดว่าคุณนั่งสมาธิสวดมนต์ก่อนนอนจะดีที่สุดเลยนะคะ เพราะว่าจะทำให้ตัวคุณเนี่ยจิตใจผ่องใสนะคะ ก่อนที่จะนอนเนี่ยนะคะ ก็สวดมนต์นั่งสมาธิบ้างนะคะ แบ่งเวลานิดนึงนะคะ ก่อนนอนเนาะ แล้วคุณก็จะนอนหลับสนิทอย่างเต็มที่ตื่นมาสดใสนะคะ พร้อมที่จะไปลุยทำงานทำเงินต่อนะคะ ในวันรุ่งขึ้นเนาะ สำหรับคนที่มีคู่นะคะ เตยคิดว่า เอ่อ อาจจะมีในเรื่องของการลงทุนร่วมกันนะคะ หรือการ เอ่อ พูดคุยในเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ หรืออาจจะมีการเปิดบัญชีนะคะ ที่จะเก็บออมการเงินร่วมกันนะคะ ตรงนี้เนี่ยให้ระวังในเรื่องของการคิดเยอะคิดมากเกินไปนะคะ การหวาดระแวงในความสัมพันธ์ ไม่พูดคุยสื่อสารกันอย่างตรงไปตรงมานะคะ ถ้าคุณสงสัยอะไรในคนรักนะคะ ขอให้คุณถามไถ่กันตรงๆนะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้อง เอ่อ เก็บงำไว้คนเดียวแล้วก็ไปเครียดนะคะ หรือว่าไปรับฟังเรื่องของความคิดเห็นคำพูดของคนอื่นในความสัมพันธ์มากจนเกินไปนะคะ บางทีคนรอบข้างเนี่ยที่เขาดูเหมือนจะใส่ใจอาจจะไม่ได้ใส่ใจจริงๆก็ได้นะคะ รับรู้รับฟังเรื่องราวของคุณและอาจจะเอาไปพูดต่อในแง่ที่ไม่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้คุณน่ะคุยกันเองมากกว่าจะดีที่สุดนะคะ สำหรับเรื่องของชีวิตคู่นะ อืม มีอะไรอีก อ่ะ โอเค ในเรื่องของคนที่ เอ่อ มีครอบครัวนะคะ มีคนรักอยู่แล้วนะคะ หรือแต่งงานแล้วนะคะ อาจจะมีเรื่องของการ อ่า ข่าวดีนะคะ มีบุตรนะคะ เอ่อ อาจจะมีการตั้งครรภ์กันอยู่ในช่วง ช่วงนี้เดือนเมษายนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการเงินเนี่ยก็อาจจะต้องมีการวางแผนอย่างจริงจังมากขึ้นนะคะ ให้ระวังในเรื่องของฮอร์โมนด้วยสำหรับคนที่มีภาวะตั้งครรภ์นะคะ ระวังว่าฮอร์โมนเนี่ยจะทำให้ชีวิตคู่ของคุณเนี่ย เอ่อ มีปัญหาได้นะคะ เหวี่ยงๆขึ้นขึ้นลงๆนะคะ ลองปรึกษาคุณหมอนะคะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของโยคะออกกำลังกายนั่งสมาธินะคะ เพื่อที่จะทำให้ เอ่อ บรรยากาศนะคะ แล้วก็เรื่องของระดับความเครียดของตัวคุณเนี่ย มันลดน้อยลงนะคะ บรรยากาศในครอบครัวก็จะดีขึ้นนะคะ ในช่วงของเดือนเมษายนนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ในส่วนของ Talking to Heaven ค่ะ เรามาดูว่า soulmate นะคะ คนรักของคุณนะคะ อยากจะฝากบอกอะไรถึงชาวราศีมีนนะคะ ในช่วงของเดือนเมษายน สองห้าหกห้า นะคะ I feel healthy and happy <laughs> เตยคิดว่านะคะ คุณทั้งคู่เนี่ยจะต้องพากันไปเปลี่ยนบรรยากาศทำกิจกรรมอะไรใหม่ๆร่วมกันบ้างแล้วแหละนะคะ อาจจะมีการเดินทางไกลนะคะ หรืออาจจะจ็อกกิ้งแถวๆบ้านนะคะ สวนสาธารณะแถวๆบ้านนะคะ ออกไปเจอแสงแดดสายลมท้องฟ้ากันบ้างนะคะ จะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยสดใสขึ้นนะคะ เพราะว่าถ้ามัวแต่อุดอู้อยู่ในบ้านนะคะ อยู่ในพื้นที่แคบๆเนี่ย เอ่อ วันๆมีแต่บ้านกับที่ทำงานนะคะ วนไปวนมาแบบนี้เนี่ย จะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะหดหู่นะคะ ตัวคุณเองอ่ะต้องการพลังงานดีๆจากเอ่อภายนอกนะคะ ให้สดใส แล้วก็แข็งแรงด้วยแหละนะคะ ในเรื่องของทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจนะคะ สำหรับชาวราศีมีนนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ในส่วนของ Angel Answer นะคะ Angel Answer ค่ะอยากจะบอกอะไรถึงชาวราศีมีน ลัคนามีนนะคะ ในช่วงของเดือนเมษายน สองห้าหกห้า ค่ะอืม trust ขอให้คุณเชื่อใจกันและกันค่ะ ชีวิตคู่นะคะ ก็ต้องต้องเกิดจากความมั่นใจเชื่อใจซึ่งกันและกันนะคะ ถ้ามัวแต่หวาดระแวงกันเนี่ยความสัมพันธ์ไม่น่าจะคืบหน้าไปในทิศทางที่ดีได้นะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ คุณต้องมีความเชื่อมั่นกับตัวเองมากขึ้นนะคะ เอ่อ ถ้าคุณเชื่อในตัวเอง เชื่อในศักยภาพของตัวเองอ่ะ คุณจะสามารถที่จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตได้มากขึ้นนะคะ สำหรับชาวราศีมีนนะคะ ก็นอกจากเรื่องของการดูแลตัวเองในเรื่องของ physical แล้วนะคะ ก็อาจจะมีในเรื่องของการดูแลตัวเองในเรื่องของ mental ด้วยนะคะ ในเรื่องของร่างกายและจิตใจนั่นแหละนะคะ อืม ก็จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาได้มากขึ้นนะคะ ส่วนใครนะคะที่มีในเรื่องของภาวะซึมเศร้านะคะ เรื่องของ เอ่อ ภาวะจิตใจสภาพจิตใจผิดปกตินะคะ รู้ตัวแล้วนะคะ ปรึกษาคุณหมอนะคะ ปรึกษาจิตแพทย์นะ นักบำบัดให้ถูกทางนะคะ เอ่อ ก็จะแก้ไขได้ถูกจุดนะคะ ตรงนี้ให้กำลังใจนะคะ แล้วก็เตือนสติเพื่อนๆชาวราศีมีนทุกคนนะคะ โอเค ภาพรวมจะประมาณนี้นะคะ อะไรที่ดีก็นำไปปรับใช้กันได้นะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ มันเป็นเพียงพลังงานภาพรวมเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็รับชมในการใช้วิจารณญาณกันด้วยนะคะ ก่อนที่จะจากกันไปนะคะ ไปฝากกดไลค์ กด subscribe นะคะ แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจกับเตยด้วยนะ เอ่อ ฝากกดติดตามนะคะ Facebook YouTube นะคะ TikTok แล้วก็ Amarin T V dot com เอาไว้ด้วยนะคะ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ